เฮ้ย Skibidi เอเลี่ยน
มันมันเป็น
อ๋อ Skibidi เฮ้ย เดี๋ยว Skibidi ซุปเปอร์ไซย่า สวัสดีครับเพื่อนๆ
ดีครับเพื่อน
วันนี้เรามา นี่ครับ เล่น uno Skibidi
ๆและปะ
เฮ้ย แล้วปาหินด้วยเหรอเออมีอุปกรณ์ปาหินด้วยเหรอไหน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 ทดสอบให้เพื่อนๆดูครับ ดูดูดูว่ายิงได้ เฮ้ย ยิงได้จริง ยิงได้จริง เฮ้ยนี่มันเป็นอุปกรณ์อย่างง่าย เดี๋ยวจัดการเจ้าเปาก่อนนะครับเพื่อนๆ เตรียมตัว ตายซะปิ้วโอ้โห แค่เนี้ย ไม่เป็นไรหรอก อ่ะ โอเคครับ วันนี้เราจะมาเล่น Skibidi
กีบิดีไพ่
Skibidi Uno เหรอ เฮ้ย อ่ะอ่ะไหนแกะแกะก่อน
กีบิดีไพ่ไพ่อะ
มาดูครับ อันแรกครับ อ๋อ มันจะมีมาสองอันนะเพื่อนๆ มีมาสองปึงนะครับ สีฟ้าปึงหนึ่งแล้วก็สีแดงปึงหนึ่ง อ่ะเจ้าเปาแกะสีแดงแล้ว
เสร็จแล้ว
ไหนไหนไหนมาดูดิ โอ้เอ้ย โอ้มันมี Skibidi โอ้โห เพียบเลยอันเนี้ย เฮ้ย มี ที วี แมน Cameraman ด้วย เฮ้ย อันนี้เป็น Titan ที วี แมนแน่เลย ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ แล้วมันก็จะมีสีครับเพื่อนๆ
พ่อ พ่อรู้ไหมอันเนี้ยย้อนกลับอันเนี้ยทุกสีแล้วพ่อรู้ไหม รูปแบบเนี้ยคืออะไร
คืออะไร
หยุดให้คนอื่นไหมฮะห้ามเล่นค่ะตาหนึ่ง
อ๋อก็คือถ้าใครลงใบนี้ก็คนถัดไปก็ห้ามเล่นใช่ไหม
แล้วสาม
เป็น ที วีแมน แล้วก็ Skibidi เอ้ย Skibidi มายกแก๊งครับเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้อะไรโอ้ Speaker
มาไหม เฮ้ยตัวนี้สมจริง
เฮ้ย อันนี้ Speaker พ่อแม่ลูกหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้สมจริงมาก
อ๋อ อันนี้ Clockman โอ้นี่ อันนี้ใครโดนใบนี้นี่ต้องสี่ใบเลยเหรอ อันนี้พ่อเล่นไม่เป็นนะนะ อ๋อ อันนี้มันเยอะอยู่เหมือนกันนะ
ไม่รู้
นี่ ที วีแมน อุ้ย อันนี้เป็นไททันนะครับ เป็น Titan Camera อันนี้
แล้วเป็นเลขแล้ว
Titan Speaker อ๋อ
อ๋อบวก
Skibidi เฮ้ย เดี๋ยว Skibidi ซุปเปอร์ไซย่า Skibidi หน้าหล่อนะเพื่อนๆหล่อจริง
พาสกีบี
เอ้ย อันนี้ Skibidi สุดสวย เฮ้ย อันนี้เขาแต่งงานกันหรือเปล่าเนี่ย สองคนเนี้ย อันนี้ก็จะเป็น Titan Speaker ครับ
สมจริงอยู่อันนี้ก็สมจริง
อ่า อันนี้ Clockman ตัวผู้หญิง
เราได้แล้วใช่ไหม
ใช่ อันนี้เป็นไททันครับ ไททัน Clockman
มี มีอะไรเนี่ย
โอ้โห อันนี้เป็นชุดเกราะแบบใหม่หรือเปล่าเนี่ย
ชึงเลยชึงชึงแบบมาร้อนๆเลย
อ๋อ อันนี้ตัวนี้เราได้แล้วนะครับ แต่ว่าเลขน่าจะไม่เหมือนกันนะ
อันนี้ตามจำที่เราเราเอาไม้มาขูดได้ไหม
อ๋อ จำได้จำได้ อันนี้เป็น Skibidi โอ้โห อาวุธครบชุด นี่ Speaker นะครับ หมดยัง โอ้ Skibidi ครับโอ้ยหน้าตาน่าเกลียด Cameraman
โอ้ยนี่เรา
โอ้ย Skibidi ฟันทองอ่าไปต่อครับหุย เฮ้ยอันนี้เราไม่เคยมีเลยนะ
ตัวอะไร
นี่ดูดิ
ไปดีเร็ว
โอ้ย Skibidi อะไรไม่รู้อะ
มันเป็นไฟฟ้าตัวเร็วๆแต่ว่าโดนทีวีเกิลจัดการ
อืมโอเคโอเคกลับมา
ได้ ดึง เฮ้ยตัวนี้มันพังมันตายได้มันเคย
อ๋อลาดคอกแมนลาดคอกแมน
มันเคยตาย
ใช่แล้วมันก็แล้วมันก็กลับมารวมร่างได้เพราะมันย้อนเวลาได้
ก็แบบ นาฬิกา นาฬิกามัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย Skibidi เอเลี่ยน
มันเคยมันเป็นการ์ตูนเรื่องหนึ่งว่า
อ๋อ
ตัวเนี้ย
อ๋อ พ่อนึกออกแล้ว Star Wars Star Wars
อืมใช่
ใช่ใช่มันเป็นตัวละครใน Star Wars เพื่อน
นะตัวนั้นน่ารักมากเลยตัวเล็ก
อ่าโอเค
ตัวเล็กๆอ่ะน่ารักมาก
โอ้อ้าวอันนี้ตัวนี้โดนต่อย
พอ
ฟันหักเลยปะเนี่ย
พอดูข้างหลัง
อ๋ออ๋อมันเป็นมาจากรูปนี้มันมาจากรูปนี้ครับเพื่อนๆอ๋อสองอันนี้เจ้าเปาบอกว่าเอามาต่อติดกันได้
เนี่ย
อ๋อมันเป็นการต่อยกันเอื้อ ต่อยฉันทำไมเนี่ย
เนี่ยมาในรูปเลย
ใช่ใช่อืม อุ้ย อันนี้ Cameraman ตายครับเพื่อนๆ
ไม่ใช่
ทีวีแมนร้องไห้นี่ไง
ไม่ใช่
มีไหม
ไม่เลือดออกพอ
อ๋อไม่ใช่เลือดออกเขาเป็นกล้องอยู่แล้วก็มีไฟแวบๆอ๋ออันนี้เป็น
เฮ้ยนี่เท่นะ
Speaker นะครับ โอ้ Titan ที วี Man
Wow.
ยังยังไม่หมด
เอาเหมือนเดิมเลย
Titan Speaker โหเยอะมากเลยนะเพื่อนๆเล่นหมดไปเนี่ยโอ้โหตกใจเลยคาเมล่าเข้าห้องน้ำ <laughs> เฮ้ย คาเมล่านี่มันเป็นคนนะดูดิมันเหมือนมีเนื้อคนอยู่ข้างในอ่ะ นี่อันนี้คาเมล่าครับ
เอาคอมเมล่าละร่างโรบอกเหรอ
คาเมล่าเนี่ยอันนี้น่าจะถูกควบคุมจิตใจ
อันนี้
อ่าอันนี้เป็น ที วี แมน ที วี Girl เฮ้ย Skibidi Minecraft เหรอ
หนูชอบเล่นมากเลยชอบเล่นมากเลย
อ่าอันนี้เป็น Skibidi Minecraft ครับฉากข้างหลังมันเป็น Minecraft นะเพื่อน โอ้อันนี้ยิงเลเซอร์ได้ครับเพื่อนๆแล้วก็โอ้โหอันนี้ Skibidi เก่ามาก เลือดกระจายขึ้น Skibidi ด้วยแหละ ใช่ไหม นี่มันเหมือนมีสาลายโผล่มาหรือว่ากินชึง โอ้อันนี้อันนี้ คาเมล่า
เฮ้ยสกิวิมันดูเหมือนอย่างอื่นมากกว่า
อันนี้มันคืออะไรเนี่ย
มันดูเหมือนไซเบอร์พังอะสองศูนย์แปดเจ็ด
เออ ใครเพื่อนๆคนไหนรู้จักอะไรเงี้ยคอมเมนต์มาบอกทีมคืออะไรก็ไม่รู้คุณพ่อก็ไม่รู้เหมือนกัน
มันดูเหมือน
อีดี้ซามูไร
ไม่ใช่สกิบิดี้
อ๋อไม่ใช่คาเมล่าซามูไรครับเพื่อนๆเอออันนี้
สามหัวที่เราเคยมีไง
Skibidi สามหัว หมดยัง
ยัง
โอ้อันนี้ Skibidi เฮ้ย มันเป็นคาเมล่าครับเพื่อนๆ แล้วก็มีหุ่นยนต์บังคับครับ นี่เป็น Skibidi หัวโลน
หมด
ต่อจากคลิปที่แล้ว บอกแล้วว่าเรายังเหลืออีกหนึ่งแพ็คนะครับ ที่เรายังไม่ได้รีวิวนะครับนี่ อันนี้แพ็คเก่านะครับอันนี้แพ็คใหม่
อันแรก
นี่ อันนี้มาเริ่มต้นด้วยเอ้ยตัวนี้พ่อจำชื่อไม่ได้ละ มันคืออะไรอะ
อีเมล
อ๋อ G-Man คือเราไม่ได้เล่นกันนานแล้วนะเพื่อน G-Man สามสี่ G-Man กับ Skibidi เหม็นหึงเนี่ย <laughs> แมงวันตอมมันเยอะแยะเลย อ๋อ แล้วนี้ก็จะเป็น ที วี Go ตามมาด้วย Cameraman
เอาตัวเดิมมาเลย
และเอ้ยเอ้ยอันนี้ อันนี้เริ่มซ้ำแล้วนะ เป็นไททันทีวีนะครับ อ๋อ เฮ้ย ตัวนี้มันคือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวนี้มันคือ คาเมล่าคันจิโร่หรือเปล่า
ให้ทุกคน
มันใช้ปานวาลีอยู่เนี่ย
พ่อ
ตัวนี้มันใช้ปานวาลี ส่วนตัวนี้ใช้ปานเพลิงใช่ไหม อ๋อครับ
โอเค
เยอะนะ เป็นปึงๆนะเพื่อนๆ เออ ตามมาด้วยไททันทีวีครับ เฮ้ย นี่มันแก๊งสกิบิดี้นี่นะ เฮ้ย เต็มไปหมดเลย แล้วก็ตามมาด้วย อ๋อ อันนี้แก๊งสปีกเกอร์พ่อแม่ลูก เนี่ย เดี๋ยวตัวเนี้ยมา อันนี้ตัวผู้หญิงนะ ตัวถัดไปต้องเป็นตัวผู้ชายแน่เลย เพราะว่าใช่ไหม
ใช่ใช่
ได้ได้ได้เออ
ใช่ใช่
อันเนี้ยมันเหมือนเป็นสกีบิดี้คู่รักนะเพื่อนๆ
ใช่
เขาแต่งงานกันหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย ดูเด็มีตัวผู้หญิงกับตัวผู้ชาย เฮ้ย แล้วก็มาตามด้วยซุปเปอร์ไซย่านะฮะอันนี้เมื่อกี้ โห ดูดิ มันรวมร่างกับสปีกเกอร์นะเพราะว่ามีตัวไม่ซ้ำไหมนะครับ
อันนี้ไม่
อันนี้ก็ซ้ำแล้ว โอ้โห อันนี้อาวุธเยอะมากเลยนะ ไททันคาเมล่าตัวนี้แบบ โอ้โห อาวุธแบบว่าเยอะมากๆ แล้วก็ตามมาด้วยอันนี้ อะไรเนี่ย
คูณสองเลย
อ๋อ แล้วก็ เฮ้ย อันนี้มัน Roblox หรือเปล่า
อันนี้ไม่น่ามีนะ
ใช่ไหม ก็ เอ้ยอันนี้ก็ไม่มีเหมือนกันครับนี่
โอเค ไม่มีโอเคเก่งเลยนี่ก็ไม่น่ามีเนี่ย
เออ อ่า ใช่ นี่ตัวนี้ก็ยังไม่มีครับ
อ๋อมีมีมีเนี่ย
มีเหรอ อ่า มีแล้ว แต่ตัวนี้น่าจะยังไม่มีนะ
เดี๋ยวสปีกเกอร์เนี่ยเนี่ย
อันนี้ อันนี้ อันนี้มันคือเป็นตระกูล Minecraft หรือว่าเป็นตระกูล Roblox อะ
น่าจะมาครับ
อ๋อ อันนี้เป็นตระกูล Minecraft นะ
มันมันเหลี่ยมๆอ่ะเออตัวเดิม
อ๋อ อันนี้เริ่มซ้ำตัวเดิม ตัวเดิมเหมือนกัน ตัวนี้เท่มากเลยนะ คุณพ่อชอบตัวนี้ ดูเท่อะ อันนี้ซ้ำตัวเดิมเหมือนกัน
เอ้ยเดี๋ยวดูก่อนมันรู้
แต่ว่าคนละสีกัน
มันท่า มันท่าเปลี่ยนกัน